นี่การกระมวลใบเกรดของเธอเกรดเทอมนี้แย่มากเลยนะคะต้องปรับปรุงตัว
ค่ะ แย่จังเลยคะแนนเราเทอมนี้
การเป็นอะไรเหรอ ทำไมทำหน้าเครียดจัง
ดูเกรดเราเทอมนี้สิ ได้น้อยมาก กลับบ้านไปแม่บ่นแน่เลย
เราเป็นกำลังใจให้นะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเทอมหน้าเราจะช่วยติวให้การเอง
โอเค
การสู้ๆนะ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเรามานะ คุณครูเรียกให้ไปอ่านหนังสือ
โอเค
การเครียดเรื่องเรียนอยู่หรอ
ใช่
เรามีวิธีทำให้การหายเครียดนะ
ทำยังไงหรอ
ตามเรามา
คิดคบเพื่อนที่เลวจะพาเธอลงเหวเธอรู้ตัวบ้างไหม คบเพื่อนที่ติดยา คบเพื่อนสูบกัญชา คิดลองเข็ม
อ้าว ไอกับการมาทำอะไรที่นี่หรอ
อ๋อเราพาการมาเข้าห้องน้ำน่ะ
แล้วทำไมเข้าสองคนน่ะ
ประตูมันล็อกไม่ได้
แล้วนี่ไม่เข้าเรียนกันหรอ
อ๋อเดี๋ยวก็เข้าแล้วน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่น่าหลงผิดตามไอซ์เลย ยิ่งเราทำตัวไม่ดีเกรดเราก็น้อย เราต้องทำยังไงดีเนี่ย ไปบอกแม่แม่ก็ด่าแน่เลย หรือจะไปปรึกษาเพื่อนดี เฮ้ยเหนื่อยจังเลย ไปบอกเพื่อนดีกว่า
การเป็นอะไรหรอ ทำไมดูลุกลี้ลุกลนจัง
แตงเรามีอะไรจะสารภาพเมื่อ3 วันที่แล้วไอซ์พาเราไปทำอะไรไม่รู้ในห้องน้ำแตงช่วยเราหน่อยได้ไหม ถ้าเราบอกแม่แม่ด่าแน่เลย
การรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือบุหรี่ไฟฟ้า มันเป็นสิ่งไม่ดี มันจะทำลายปอด และเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ทำลายหัวใจ ทำลายทุกๆอย่างในร่างกายของการ และอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วย การไม่ควรเข้าไปยุ่ง การกลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันนะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ ต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีกแล้ว เราผิดไปแล้ว ขอบคุณนะแตง
บุหรี่ไฟฟ้าทำลายปอด รักเธอข้างเดียวตลอด อันนี้ทำลายหัวใจ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้